สันติแซ่ลีอ๋อไม่ใช่นะครับ ครับ รองศาสตราจารย์ดรเศรษฐ์ สัมวัฒกุลครับเป็นผอ.สำนักบริการวิชาการ UNISERV ครับ เรียนนะครับท่าน ผมไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นจากใครดีนะครับเพราะทุกคนในห้องนี้เป็น VVIP ทุกท่านเลยนะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยทั้งตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับผมขออนุญาต ทยอยไล่นิดนึงนะครับก็เรียนท่าน รองผู้ว่านะครับท่านอดีตรองผู้ว่านะครับท่านผู้ตรวจราชการนะครับท่าน speaker นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์วีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับอดีตรัฐมนตรีนะครับ ท่านวิชัยทองแตงนะครับก็ Godfather of Startup นะครับท่านอดีตรัฐมนตรีจาตุรนต์ฉายแสงนะครับผอ.นกรนะครับท่านอดีตผู้อำนวยการท่านที่1นะครับท่านอาจารย์พงศักดิ์แล้วก็ท่านอดีตผอ.อีกหลายท่านที่มาในวันนี้นะครับท่านรองอธิการนะครับท่าน คณบดีหลายๆท่านนะครับแล้วก็ จะมีผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ต้องบอกว่า ขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ 36 ปีของสำนักบริการวิชาการนะครับในปีนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่นะครับที่เราอยากจะจัด มอบคืนนะครับกำไรให้กับชุมชนนะครับผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าวันนี้เราจะคุยกันในห้อง นะครับแต่ว่าการเชื่อมโยงเครือข่ายนะครับการ connect the dot เนี่ยจะทำให้เราเกิดผลตอบแทนในเชิงของเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมหาศาลนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะประกาศตัวนะครับว่า สำนักบริการวิชาการเรากำลังจะเป็น Carbon Neutral Organization นะครับต้องขอบพระคุณนะครับบริษัท Block Edge นะครับที่นำคาร์บอนเครดิตนะครับที่ UNISERV เนี่ย เราพยายามที่จะลดคาร์บอนเครดิตแล้วนะครับลด carbon footprint แล้วนะครับแต่ลดไม่หมดนะครับเราเหลืออยู่ที่ 112 ตันนะครับว่าวันนี้บริษัท Block Edge นำ 112 ตันจากการทำ Tokenize บนบล็อกเชน 100% มามอบให้กับเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับ Block Edge ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังครับว่าเขาทำ Tokenize ยังไงนะครับบนบล็อกเชนยังไงแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราให้ทุกท่านวุ่นวายกันนิดนึงนะครับกับระบบลงทะเบียนนะครับเราจะมีการให้สแกนเพิ่มเพื่อนเพื่อทำกิจกรรมในวันนี้นะครับเพราะว่าเราก็จะมีการชดเชยคาร์บอนบนโต๊ะของทุกท่านนะครับ จะมีบอกนะครับว่าทุกท่านเดินทางนะครับมาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านได้ อยู่ในห้องแอร์นะครับมีการใช้ไฟฟ้าทุกท่านได้สั่งอาหารเมนูปลานะครับหรือเมนู pork chop ก็ตามทุกท่านดื่มไวน์เพราะนั้นทุกท่านก็มีส่วนร่วมทำให้เกิด carbon footprint ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถที่จะ happy ending ได้ feel good กลับบ้านได้เพราะว่าเรามีให้ท่านชดเชยคาร์บอน นะครับทางฝั่งขวามือนะครับจะเป็น QR code นะครับ QR code ให้เราสามารถร่วมชดเชยได้ ราคาถูกมากนะครับ เพราะว่า 1 ตันนะครับ 150 บาทเท่านั้นครับ แล้วท่านจะได้อะไรนะครับ ท่านจะได้ Digital Asset นะครับ หรือว่า NFT ที่เราเพิ่งทำขึ้นมา เราเรียกว่าเป็น Nimman Carbon Pass นะครับ NFT นี้เก็บเอาไว้ได้นะครับ มันอาจจะมีมูลค่า 100,000นะครับ หรือว่า 1 ล้านในอนาคตถ้า demand มันมากพอนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะใช้ท่านก็มา redeem กับทาง UNISERV ได้ อย่างเช่นท่านจัดงานนะครับ แล้วก็อยากจะชดเชย หรือว่าจะชดเชยบุคคลเอามา redeem ได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็น NFT แรกของคาร์บอนเครดิตนะครับที่เราทำขึ้นมาในวันนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ วันนี้จะมี 6 คู่ความร่วมมือนะครับ ที่จะบอกว่าทำไม UNISERV มช ถึงเป็น gateway ในการเชื่อมโยงสู่ Sustainable Future นะครับ ต้องขอบคุณทางคู่ 6 ความร่วมมือในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพิธีกรจะเล่าให้ฟังว่ามีใครบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็เริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เริ่มลืมนะครับ เริ่มสคริปต์นะครับ ครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ แล้วก็วันนี้ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ อย่างไรก็ตามต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ อิ่มเอมกับค่ำคืนวันนี้ เราช่วยกัน connect the dot นะครับ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับสังคมและเมืองทั้งเชียงใหม่และประเทศไทยต่อไป ขอบพระคุณมากครับ